ครับ
สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว เฟซบุ๊ก ทุกท่าน กระผมนาย Jew liew วีรบุรุษนักบิน อยากจะขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับ Jew liew วีรบุรุษนักบิน ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ผมรู้สึกซาบซึ้ง ปลาบปลื้ม และเป็นปิติอย่างมาก ถ้าผมมีโอกาส ผมจะบวชทดแทนพระคุณให้ครับ แล้วก็ขอให้พรที่ทุกท่านที่อวยพรมาให้กับผม ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้สะท้อนกลับคืนทุกท่าน ไปอย่างด้วยดี ผมพูดถูกไหมครับ ครับ ก็ขอบคุณมากครับ ผมรักคุณ